ขอเฮดังๆครับโอ้โหล่าสุดโรมาโน่ยืนยันว่าโทนี่โครสครับอยู่ช่วยเรอัลมาดริดต่อในปีหน้านะครับพร้อมขยายสัญญาออกไปอีก1ปี รายงานข่าวล่าสุดจากลูกพี่ใหญ่อย่างฟาบริซิโอโรมาโน่ครับบอกว่าโทนี่โครสมิดฟิลด์ตัวเก่าของราชันชุดขาวได้ตัดสินใจอยู่ช่วยเรอัลมาดริดต่อไปอีก1ฤดูกาลนะครับ โครสเนี่ยลงสนามให้กับเรอัลมาดริดไปทั้งหมดแล้ว455นัดนับตั้งแต่ย้ายมาจากไบเยิร์นเมื่อปี 2014 แต่สัญญากำลังจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วครับ ในตอนแรกเนี่ยโรมาโน่ออกมาเปิดเผยว่าแข้งวัย 34 ปีอย่างโครสเองจะใช้เวลา 1-2 เดือนจากนี้เพื่อตัดสินใจเรื่องอนาคตของตัวเองแต่ล่าสุดครับโรมาโน่คอนเฟิร์มอัปเดตข้อมูลครับยืนยันว่าโครสเองได้ตัดสินใจแล้วว่าจะต่อสัญญาใหม่อยู่ช่วยเรอัลมาดริดไปจนถึงกระทั่งปี 2025 โทนี่โครสแล้วก็เรอัลมาดริดครับเปิดการเจรจากันโดยตรงไปแล้วซึ่งเหลือเพียงแค่พิธีเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการเท่านั้น สำหรับโทนี่โครสเนี่ยยังถือว่าเป็นกำลังสำคัญของคาร์โล อันเชลอตตินะครับแล้วก็ทีมชาติเยอรมนีในตอนนี้ที่เตรียมเป็นเจ้าภาพยูโร 2024 ซัมเมอร์นี้ โอ้โหถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะสุดยอดมากๆเลยสำหรับโทนี่โครสนะครับ ก็ขออยู่ช่วยราชาชุดขาวเรอัลมาดริดต่อไปอีก1ฤดูกาลนะครับเป็นพี่ของน้องๆคอยดูคอยให้คำแนะนำแข้งรุ่นน้องต่อไปอีก1ปีสำหรับโทนี่โครสครับแข้งรุ่นเก่า ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม